สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดทนายตั้มษิทราเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความผ่านทาง เฟซบุ๊ก โดยมีข้อความดังนี้ครับ อยากบอกว่าประชาชนทุกคนทำดีแล้วครับทำดีเท่าที่มนุษย์ที่มีความรับผิดชอบคนหนึ่งจะทำได้พยายามมากเท่าที่ใครคนหนึ่งอดทนและต่อสู้กับสถานการณ์เลวร้ายแต่ก็เห็นอยู่ว่าปัญหามันอยู่ที่ไหนและก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะจบสักที ก็ได้แต่หวังว่าบ้านเราจะมีวัคซีนดีๆมีคุณภาพเหมือนประเทศที่เจริญแล้วในเร็ววันนะครับ ประเทศไทยจะได้เดินหน้าต่อเสียที ผมก็พยายามยิ้มสู้กับทุกปัญหาด้วยสติเช่นกันครับในฐานะเจ้าของร้านอาหารคนหนึ่งซึ่งภายหลังที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าถามคุณทนายหน่อยจีนมีคนเป็นพันล้านใช้วัคซีนที่เขาผลิตเองตอนนี้ประเทศเขาเป็นปกติเกือบหมดแล้วเปิดประเทศไปมาหาสู่กันได้ทั้งประเทศแล้วไทยและอีกหลายประเทศก็ใช้ตัวเดียวกันกับจีนแต่ กับไอ้กันและยุโรปยังย่ำแย่กันอยู่ยังเอาตัวแทบไม่รอดแล้วคุณทนายจะให้ใช้วัคซีนตัวไหนถึงจะดีถึงจะถูกใจล่ะครับถัดมานะครับบอกว่าทนายผู้มีหัวใจแข็งแกร่งสู้ๆนะคะคุณทนายตั้มสุดหล่อจ้าถัดมานะครับบอกว่าอยากให้ทนายตั้ม โพสต์ลงเฟซบ่อยๆคิดถึงค่ะถัดมานะครับบอกว่า อยากรู้ครับว่าวัคซีนชนิดไหนดีที่สุดถัดมานะครับบอกว่าขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทนายตั้มและครอบครัวค่ะ ให้ผ่านจุดนี้ไปได้ในเร็ววันไปด้วยกันค่ะถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะถัดมานะครับบอกว่าเป็นกำลังใจให้ท่านทนายตั้มและเพื่อนร่วมทุกข์ทุกๆท่านผ่านพ้นวิกฤตค่ะถัดมานะครับบอกว่าฉีดก็ติดไม่ฉีดก็ติดงงชีวิตจังถัดมานะครับบอกว่าไม่มีใครในโลกนี้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเลวร้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะทนายตั้มอย่าท้อใจนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้ค่ะถัดมานะครับบอกว่ารักพี่ตั้มนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะถัดมานะครับบอกว่าป้าอายุหกสิบแล้วค่ะยังไม่ได้ฉีดเลยนอนรออยู่ข้างโรงค่ะไม่รู้วันไหนจะเข้าไปอยู่ในโรงแฮ่ๆถัดมานะครับบอกว่าสู้ๆนะคะทนายตั้มขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถัดมานะครับบอกว่า สู้ๆค่ะเราจะผ่านไปด้วยดี จากทาง เฟซบุ๊ก ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เคยได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลและคดีน้องชมพู่อย่างน่าสนใจดังนี้ครับ ฝากดูพ่อแบม เวลานี้ YouTube หลายช่องได้นำเสนอข่าวพ่อแบมแห่งกกอก ว่าอยู่ในอันตรายเพราะถูกปองร้ายจากคนนิรนามวงเล็บ ให้เดาว่าชายนิรนามนั้นคือลุง เป็นอื่นไปไม่ได้ อะไรจะช่างบังเอิญหรือประจวบเหมาะกับข่าวตำรวจ อาจจะมีหมายจับออกมาในช่วงเดือนมิถุนายน หกสี่ นี้ และพลันที่ข่าวตำรวจจะมีหมายจับ ก็มีช่อง YouTube หลายช่องออกข่าวมาเป็นระยะระยะว่า มีการข่มขู่พยาน มีการติดสินบนพยาน โดยคนผู้มีฐานะวงเล็บ น่าจะบอกไปเลย คนมีฐานะคือลุง แถมช่างเวอร์ช่างวาก็ออกมาให้ข่าว คนร้ายมีสองคน วงเล็บ น่าจะหมายถึงลุงกับภรรยา ซึ่งดูไม่มีเหตุและผลเอาเลยทีเดียวที่พวกเขาเหล่านั้นออกมาให้ข่าวในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ ตามจิตวิทยาผู้กระทำความผิดถ้ารู้ตัวว่าจะถูกจับได้ มักจะหาทางโยนความผิดออกไปให้พ้นตัว แต่ถ้าออกตัวมาพูดเองก็อาจจะถูกสงสัยจึงใช้คนใกล้ชิดมาแสดงแทน อย่าลืมว่าพ่อแบมเขายืนอยู่ฝ่ายไหนมาตลอด ดังนั้นการออกมาดิ้นหรือออกมาเต้นเป็นเจ้าเข้าของฝ่ายหนึ่ง ทำให้ต้องสงสัยเข้าไปเรื่อยๆ แบบวัวสลังหวะ เวลานี้ไม่ว่าฝ่ายไหนจะแสดงลิเกออกมาอย่างไร ก็ไม่มีผลทำให้สำนวนการสอบสวนเปลี่ยนแปลงไปได้ เหมือนลิงแก้แห ยิ่งแก้ยิ่งสับสน ยิ่งยุ่งไปกันใหญ่ ฝ่ายลุงนั้นใช้วิชาสงบสยบความเคลื่อนไหว แต่ที่สงบก็ไม่ใช่ใช้วิชาอะไรหรอก เพียงแต่ลุงนั้นเขารู้ตัวว่าเขาไม่ได้กระทำผิดแต่อย่างใด จึงนิ่งเสียตำลึงทอง ปล่อยให้อีกฝ่าย ปล่อยไก่ออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็หมดแรงไปเอง ท้ายนี้ทนายฝากช่อง YouTube ทนายด้วยครับ ชื่อช่องทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุล เพราะอนาคตอาจจำเป็นต้องใช้ วิรุธชี้ พิรุธตำรวจตั้งข้อหาออกหมายจับลุงพล สะท้อนความล้าหลังกระบวนการยุติธรรม พันตำรวจเอกวิรุธ สิริสวัสดิบุตร อดีตรองผู้บังคับการจเรตำรวจและเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม หรือสปยท.กล่าวว่า คดีน้องชมพู่เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ จนสุดท้ายนำไปสู่การออกหมายจับลุงพล ผู้เป็นลุงเขยนี้ถือเป็นคดีที่ท้าทายประสิทธิภาพกระบวนการยุติธรรม อาญาของไทย ในชั้นสอบสวนอย่างยิ่ง การตั้งข้อหาและการออกหมายจับลุงพล มีข้อสงสัยมากมายว่าตำรวจใช้พยานหลักฐานอะไรไปรายงานต่อศาล ซึ่งก็ไม่เห็นตำรวจผู้ใหญ่คนใดออกมาชี้แจง ให้ประชาชนหายสงสัย ข้องใจแต่อย่างใด และถ้ามีหลักฐานชัดว่าลุงพลเข้าไปเกี่ยวข้อง มีเจตนาทำให้น้องชมพู่ตาย ไม่ว่าจะด้วยการอุ้มหรือ เดินนำไปบนภูเขา แล้วทิ้งไว้ตามที่ตำรวจตั้งข้อสันนิษฐานจริง เหตุใด จึงไม่มีข้อหาฆ่าผู้อื่น ด้วยนั่นแสดงว่า แท้จริงพยานหลักฐานไม่มีความชัดเจนเลย จึงทำเพียงแจ้งข้อหาพรากเด็ก ไปจากผู้ปกครองเท่านั้น แต่ก็มีปัญหาว่าพรากด้วยวิธีใดและอย่างไร จนเป็นเหตุทำให้น้องถึงแก่ความตาย ก็ไม่มีใครออกมาอธิบายหรือชี้แจงเช่นกัน นอกจากนั้นหลังเกิดเหตุลุงพลก็ไม่ได้หนีไปไหน คงอยู่ที่บ้านพักกับภรรยาที่บ้านกกอกแทบจะตลอดเวลา ตำรวจจะออกหมายเรียกหรือแค่โทรศัพท์แจ้ง ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาก็ยังทำได้ ไม่จำเป็นต้องไปเสนอศาลออกหมายจับ ทำให้เขาเกิดความเดือดร้อน เสียหาย นำตำรวจคอมมานโด จำนวนมากไปล้อมบ้านตอนเช้ามืดด้วย อีกทั้งเมื่อเขาไปติดต่อขอมอบตัวกับตำรวจไม่ว่าระดับใดก็ไม่มีใครรับ จ้องแต่จะจับ ตามหมายใส่กุญแจมืออย่างเดียว ถือเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งของโลก การอ้างกันแต่ว่าความผิดที่มีโทษจำคุก สาม ปีขึ้นไปสามารถเสนอศาลออกหมายจับได้ทันที หากมีพฤติการหลบหนีไม่ต้องมีหมายเรียก สองถึงสาม ครั้งนั้น ข้อเท็จจริงเขามีพฤติการดังกล่าวตามที่มีรายงานหรือไม่ และถ้าหนี เขาจะไปขอพบผบ.ตร.ให้ถูกจับทำไม เลขาธิการสปยท.กล่าวต่ออีกว่า ในความเป็นจริงตำรวจผู้ใหญ่ส่วนใหญ่ต้องการให้ศาลออกหมายจับผู้ต้องหาคดีสำคัญสำคัญกันทั้งนั้น เพื่อจะได้นำมาถือไว้ และตามจับตัวกันที่ไหนเมื่อไหร่ แกล้งทำให้บุคคลนั้นเดือดร้อน เสียหาย และ เข็ดหลาบอย่างไรก็ได้ รวมทั้งเป็นการลดความเชื่อถือต่อสังคม และใช้เป็นเหตุในการคัดค้านการประกันตัวเมื่อฝากถึงเวลาขังต่อศาล โดยอ้างว่ามีพฤติการหลบหนี ต้องสืบจับ มาตามหมายด้วยความยากลำบาก ไม่ใช่การมารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกหรือการมอบตัว ซึ่งจะทำให้ตำรวจ ไม่มีอำนาจในการควบคุมตัวบุคคลนั้นไว้ เมื่อสอบปากคำเสร็จแล้วก็ต้องปล่อยตัวไปทันที และเมื่อเป็นการจับตามหมายและตำรวจค้านการประกัน โดยอ้างว่ามีพฤติการหลบหนี ส่วนใหญ่ศาลไทยก็มักจะไม่อนุญาตตามที่ค้านนั้นด้วย ทำให้ผู้ต้องหาถูกขังล่วงหน้าอย่างไม่เป็นธรรม โดยที่ศาลยังไม่มีคำพิพากษาว่ากระทำความผิดเลย นอกจากนั้น ก็เป็นการลดทอนความสามารถในการต่อสู้คดีเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตน ไม่ว่าจะเป็นการให้ข้อมูล ให้สัมภาษณ์ ต่อสื่อมวลชน หรือ การรวบรวมพยานหลักฐาน ติดต่อบุคคลต่างๆ การออกหมายเรียกผู้ต้องหา หรือเสนอศาลออกหมายจับ ถือเป็นความล้าหลังของกระบวนการยุติธรรม อาญาไทยอีกเรื่องที่ต้องได้รับการแก้ไขและปฏิรูปโดยเร็ว พันตำรวจเอกวิรุธกล่าวทิ้งท้าย